สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวที่น่าสนใจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กันครับ Facebook กองทัพภาคที่ 2 ได้เผยแพร่ประกาศสถานการณ์จากเหตุการณ์การสู้รบที่ผ่านมา ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว กองทัพภาคที่ 2 แจ้งพี่น้องประชาชน สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนา และที่พักอาศัยได้ตามปกติ โดยขอให้ใช้ความระมัดระวัง และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 2 ยังคงปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นและเต็มกำลัง ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้ง พร้อมขอความร่วมมือประชาชนห้ามเก็บ ครอบครองหรือเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางทหาร ยุทธภัณฑ์ วัตถุต้องสงสัย หรือโดรนที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดน โดยเด็ดขาด หากพบเห็นสิ่งผิดปกติในพื้นที่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หรือพบวัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัย พบเห็นอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนที่บินแบบผิดสังเกต การบุกรุกพื้นที่ของคนต่างด้าว หรือหากพบกองกำลังติดอาวุธ บุคคลต่างด้าว ที่เข้ามาเป็นสายลับ สอดแนมในพื้นที่ ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ที่ต้องการคำตอบ สามารถแจ้งเหตุได้ที่โทรศัพท์ 1374 Facebook Fanpage PR สุรินทร์ได้ออกประกาศแจ้งประชาชนผู้อพยพ โดยทางจังหวัดสุรินทร์ได้ออกประกาศจังหวัดสุรินทร์ 28 ธันวาคมเวลา 8:50 น.หลังจากได้รับแจ้งจากฝ่ายทหารระดับสูง ภายหลังการเจรจาหยุดยิง เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลาย ไม่มีการเสริมกำลังจากฝ่ายตรงข้าม จึงอนุญาตให้ประชาชนผู้อพยพ ทั้งที่อยู่ในศูนย์พักพิงและบ้านญาติ ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ หลังเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทราบและอนุมัติแล้ว สำหรับข้อแนะนำในการเดินทางกลับ ให้กลับในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยก่อน พื้นที่ที่เคยมีการปะทะรุนแรง เช่นอำเภอพนมดงรัก ให้ทยอยกลับภายหลัง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัย Facebook Army Military Force เผยแพร่ภาพ พันโทจตุพลนิยมปัทมะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 12 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา นำกำลังพลเปิดปฏิบัติการยาโมออกศึก ยึดคืนพื้นที่เนิน 400 เขาสัตตโสม นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารจนสำเร็จในเวลา 11:09 น.ของวันที่ 27 ธันวาคม และสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ มีการอัญเชิญธงชาติไทย ปักขึ้นเหนือเนินเขาสัตตโสม บันทึกไว้เป็นเกียรติประวัติ ภารกิจทวงคืนแผ่นดินไทย ณ ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านอุดรธานีอัปเดตได้เผยแพร่ข้อความจากพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก ขอยืมคำน้องๆทหารในแนวหน้ามาใช้ ที่ที่เราเหยียบแผ่นดินที่เรายืนจะเป็นของลูกหลานเราตราบชั่วกัลปาวสาน ทั้งนี้พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกพร้อมพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจภูมิประเทศยืนยันการควบคุมพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างสมบูรณ์ธงไตรรงค์โบกสะบัดอย่างสง่างามบนแผ่นดินไทย กระทรวงการต่างประเทศได้แพร่ภาพนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางถึงมณฑลยูนานตามคำเชิญของนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อพบหารือทวิภาคีระหว่างกันรวมถึงการเข้าร่วมประชุม3ฝ่ายระหว่างไทยกัมพูชาและจีนเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ภายหลังข้อตกลงหยุดยิง